สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับข่าวภาคค่ำวันอังคารที่ 21 ตุลาคม 2557 ค่ะ พบกับคุณวีรศักดิ์ขอบเขตดิฉันปัทมาพรหานชันชัย ส่วนล่ามภาษามือในวันนี้นะคะ อาจารย์สิริลักษณ์มณีรัตน์ค่ะ
ครับวันนี้ข่าวค่ำวันอังคารเราไปเริ่มที่บรรยากาศการถวายพระพรโรงพยาบาลศิริราชกันก่อนนะครับซึ่งประชาชนทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดไปลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวส่วนนายสะอิ่งชาวจังหวัดแพร่ที่เดินเท้าเข้ามาถวายพระพรตอนนี้เดินทางเข้าเขตจังหวัดปทุมธานีแล้ว ตลอดทั้งวันมีประชาชนพร้อมใจกันเดินทางมาลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ศาลาศิริราช100 ปีโรงพยาบาลศิริราชพร้อมนำพวงมาลัยแจกันดอกไม้มาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายนอกจากนี้ยังได้สักการะพระรูปหล่อสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเนื่องในโอกาสครบรอบ 114 ปีวันคล้ายวันพระราชสมภพ ขณะที่นายสะอิ่งหานประโคนอายุ 63 ปีซึ่งออกเดินสลับวิ่งจากอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่ตั้งแต่วันที่ 12 ตุลาคมมุ่งหน้าโรงพยาบาลศิริราชเพื่อถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตอนนี้เดินทางถึงจังหวัดปทุมธานีแล้วเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาโดยมีนายพงศธรสัจจะชลพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีรอต้อนรับและจะเดินทางไปพักค้างคืนที่ตำบลคูคตอำเภอลำลูกกาโดยในวันพรุ่งนี้นั้นจะออกเดินทางตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาไปยังโรงพยาบาลศิริราชนายสะอิงกล่าวครับว่าดีใจที่ได้เดินทางมาถวายพระพรและปลื้มใจที่มีประชาชนมาให้กำลังใจขอขอบคุณทุกคนที่คอยให้ความช่วยเหลือส่วนสุขภาพตอนนี้ยังแข็งแรงดี